ซึ่งก็มีประชาชนให้ความคิดเห็นที่หลากหลายนะคะ อย่างในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายอำเภอเชียงใหม่นะคะ ขออภัยค่ะนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ รับฟังข้อเสนอแนะจากภาคประชาชนในการผ่อนผันให้เปิดสถานบริการจนถึงตีสี่ค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ นายสิทธิศักดิ์อภิกุลชัยสุด นายอำเภอเมืองเชียงใหม่ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เปิดรับฟังข้อเสนอแนะและความคิดเห็นที่ทางรัฐบาลจะให้สถานบริการเปิดจนถึงเวลาตีสี่เริ่มวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดนำร่องของประเทศค่ะ โดยมีตัวแทนสถานประกอบการ ลูกจ้างพนักงาน เจ้าหน้าที่เทศบาล ประธานชุมชน ผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้าน มาร่วมกันเสนอแนะ ซึ่งส่วนใหญ่เห็นด้วยนะคะ เพื่อสร้างรายได้และเงินหมุนเวียนในจังหวัด โดยสถานบริการในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่มีทั้งหมด ยี่สิบสาม แห่ง มีทั้งร้านคาราโอเกะ สถานบันเทิง อาบอบนวดและคาเฟ่ ที่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย และเปิดเป็นสถานที่ปิด ไม่มีเสียงรบกวนออกมาภายนอก และสถานที่จอดรถกว้างขวาง แล้วก็ยังมีสถานประกอบการอีก สาม แห่งในต่างอำเภอด้วย ได้แก่อำเภอฝาง สันทราย และอำเภอเชียงดาว ส่วนใหญ่ก็จะเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าจะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น มีเงินหมุนเวียนทั้งระบบ เช่นพ่อค้าแม่ค้าตลาดที่ใกล้สถานบริการ
ทางด้านของนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็เปิดเผยว่าจากการรับฟังส่วนใหญ่มีความกังวลสถานประกอบการที่คล้ายสถานประกอบการนะครับซึ่งไม่มีใบอนุญาตและมีไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย แห่ง บางแห่งก็ลักลอบเปิดเกินเวลาอยู่แล้ว ปัญหามีทั้งมาจากเสียงดัง กลิ่นควันบุหรี่ต้องให้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบไปเข้มงวดกวดขัน และเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่มีสถานบริการที่เข้าข่ายจะสามารถเปิดได้ถึงตีสี่จำนวน ยี่สิบสาม แห่งก็แยกเป็นผับบาร์ เก้า แห่ง ร้านคาราโอเกะ สาม แห่งที่เหลือก็เป็นอาบอบนวดรวมทั้งคาเฟ่ที่อยู่ในโรงแรม นอกจากนั้นยังทำแบบสำรวจความคิดเห็นส่งไปให้หน่วยงานราชการและประชาชน เก้าร้อย ชุด ซึ่งก็จะมีการรวบรวมข้อมูลส่งให้ทางจังหวัดนั้นพิจารณาต่อไปครับ
ค่ะ ก็ย้ำนะคะว่าไม่ได้เปิดทุกที่จัดโซนนิ่งให้เรียบร้อยนะคะ